สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม เราได้นำเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงในฤดูฝนสำหรับเกษตรกร เพื่อนำไป มอบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู กลุ่มถั่วลิสงชุมชน ให้เกษตรกรสามารถนำความรู้และทักษะต่างๆที่ได้ถ่ายทอด ไปใช้ประโยชน์ในการผลิตถั่วลิสง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตยกระดับผลผลิต และแก้ปัญหาการผลิตถั่วลิสงฤดูฝนในพื้นที่
สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ สาม กรมวิชาการเกษตร ให้คำแนะนำการเลือกพันธุ์ให้เหมาะสม พันธุ์เดิมที่ปลูกแล้วในพื้นที่ และพันธุ์ใหม่ที่สามารถปลูกและปรับตัวได้ดี เช่น ไฮนานเก้า Khonkaen ห้า Khonkaen หก และ Khonkaen เก้า ส่วนการจัดการเมล็ดพันธุ์นั้น คลุกเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงด้วยปุ๋ยชีวภาพ ไรโซเบียม อัตรา สองร้อย กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสง สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัม แล้วปลูกทันที การจัดการสมดุลธาตุอาหาร ด้วยการหว่านปูนขาวในช่วงเตรียมดินก่อนปลูก เจ็ด วัน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อถั่วลิสงงอก อายุ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน พ่นสารเคมีป้องกันเพลี้ยไฟ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เป็นการป้องกันไวรัสยอดไหม้ ใส่ปุ๋ยเคมีพร้อมปลูกสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง อัตรา ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 อัตรา สามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ การแก้ไขปัญหาเมล็ดลีบในการปลูกในสภาพไร่ดินทราย ให้โรยยิปซัมเมื่ออายุถั่วลิสง สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ช่วงออกดอกลงเข็ม
การยกระดับคุณภาพการผลิตถั่วลิสงฤดูฝน เพื่อความมั่นคงของระบบการผลิตพืช ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูนี้ กรมวิชาการเกษตรมีข้อแนะนำเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรว่า ควรจัดการด้านการหมุนเวียนเมล็ดพันธุ์ และการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ เพื่อให้มีคุณภาพและตรงตามสายพันธุ์ และเพียงพอไว้สำหรับใช้ในการปลูกของเกษตรกร เป็นการลดต้นทุนการผลิตทั้งด้านแรงงาน ตลอดจนการเก็บเกี่ยวโดยใช้เครื่องปลิดฝักถั่วลิสง เป็นการนำจักรกลการเกษตรมาลดต้นทุนการผลิต รวมถึงการใช้วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว มาทดลองใช้ให้ตอบสนองกับการทำงานเชิงบูรณาการในพื้นที่ เพื่อสร้างความเหมาะสมในการผลิตถั่วลิสง ไปสู่แหล่งผลิตถั่วลิสงชุมชนในพื้นที่ต่อไป
แม่น้องไก่ทิพย์ด้วยจ้า เป็นเกษตรกรกลุ่มถั่วลิสงบ้านหนองทุ่งมนทุ่งพัฒนาจ้า เฮ็ดมานี่กะ มันเป็นที่ของหลวงในราวประมาณเจ็ดสิบไร่นี่แหละจ้าเฮ็ดรวมกันสองหมู่บ้าน เฮ็ดมานี่ก็ยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะ สวพสามเข้ามาก็ดีได้ละจ้าแต่กี้บ่มีความรู้บ่ฮู้จักฮอดยิปซัมบ่ฮู้จักฮอดปูนขาวคือเฮ็ดธรรมดา เดี๋ยวนี้ฮู้จักปูนขาวฮู้จักยิปซัมฮู้จักยี่ห้อปุ๋ยที่ เข้ากันกับบักถั่วดินเฮานี่แหม่จ้าได้เอ่อได้สูตรสิบสองยี่สิบสี่สิบสองบ่จ้าได้ผลดีอยู่ได้ละงามโอ้พุ่นน่ะงามเพียงแอวพี่ละแกเบิ่งค่ะเพียงแอวพี่ละเอองามคัก มันบักถั่วดินก็ได้งามอีหลีได้ผล อ่ะการขายนี่การเก็บผลผลิตขายก็คือตั้งแคมป์อยู่ริมทางนี่แหละจ้าอยู่หน้าสวนเลย ซุ่มพ่อค้าคือลูกค้าสัญจรที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็มานี่แหละจ้ามาเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ฮู้จักว่าเวลาเก็บซ้ำนั้นซ้ำนี่เพิ่นก็สิฮู้จักว่าเก็บก็บ่ได้ไปขายมื้ออื่นขายอยู่หน้าสวนนี่แหละจ้า ฮอดมันก็บ่เพียงพอพุ่นล่ะจ้าฮอดโลกบ่ทันลูกค้าพุ่นล่ะ อืม